อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ โอ้ <laughs> เอามาชมป๋าตันครับ นานๆได้เจอกันครับ โอ้ <laughs> โอ้ย โอ้ เร็วแรงครับ ปวดอ่ะเบิ่งดินสารถ มับ โอ้ขึ้นถนนมาเลย มาแล้วครับป๋าตันเนาะ ปึ๊บ ว่าอ่ะ <laughs> โอ้ วนมาเลยมาเนี่ย ที่แกมีสองล็อกครับ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ครับอันนี้เป็นของคนอื่นครับแกก็เลยวิ่งวนครับ <laughs> โอ้ ว่าอ่ะ ดูครับดูการออกตัวครับดู <laughs> ตัวน่ะ <laughs> ยังไงล่ะนี่ โอ้ย มาแล้วครับ เบิ่งควันรถ โอ้มาแล้วครับ โอ้แกน่าจะเป็นไฮสามครับ ป๋าตันแกนี่โหดตลอดครับ โหดมันฮาจริงครับ เฮ้ยวัน <laughs> เป็นคนขับรถไถที่อารมณ์ดีครับ ไม่ได้ซีเรียสครับแล้วแต่มันสีหักแล้วแต่ยังสีพัง <laughs> วันน่ะ ดูครับ โอ้ผ่านเกียร์นี่ไถนวลดีจริงๆครับดิน ดูขึ้นถนนไปเลยครับปึ๊บ อ้วนนะต้องยกครับถ้าไม่ยกไม่ใช่ป๋าตันครับ ไป วนอีกรอบครับ น่าจะค่ำพอดีครับ เนี่ยมันเป็นอันนี้เป็นล็อกของคนอื่นครับล็อกคอนแกอยู่สอง ฝั่งครับ นี่ โอ้ยหลบมาท่านนั่นจะอยู่แต่ลงผ่านอะไรเนี่ย ว่าอะไร <laughs> เอาเปลี่ยนเกียร์ครับ เอามาไปต่อล่ะ
มาเลยครับ เป็นจังซี่แล้วเนาะปีเนี่ย ปีนี้บ่ได้ก้าวไกลนะครับปีเนี่ย ก้าวบ่ออก
เดี๋ยว
ครับ
ว่ากันไถเกียร์ใด
เกียร์สองครับ
สองเดี๋ยวป้ามาเป็นสาม
บ่ครับเกียร์
แล้วน้ำกับท่าน น้ำมันไหลเดี๋ยว
โอ้ย ขุด
คือยังควันออกครับเดี๋ยว
อัน บ่อเจ้มันขุดถือบ่อน้ำมันครับ
โอ้เจ๊ อ่ะโอเคครับ
ครับครับ
โอ้
ขอบคุณหลายๆเนี่ย
ไปไถต่อมันแล้วไหม
หมอหาว่าที่คืนนี้แหละครับ
เอ๊ะ ผู้ใดจะเกิน
ฮะ เดี๋ยว หาก็ได้
ไปไถต่อมันแล้วมันจะคำ
มือสองไปแล้วครับมือสอง
เพราะปีนี้ก็เป็นยางจูจาเนาะ
ฮะ
ปีนี้ก็เป็นยางจูจาจูจาเนี่ย
มันก้าวบ่ออกครับก้าวบ่ไกล
FC ก้าวไกลครับป๋าตัน
อย่าคันเร่งนะ ไป เราไปเมื่อไหร่ครับ
ร้านปีตกเลย
อย่าไปนั่งคันเร่ง
โอ้ยเอาผ่านลงในแม่ล่ะ ก็ ฝาก FC ป๋าตันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ